ສະບາຍດີ LT Vision ไทย ลาว ร่วมกันพัฒนาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่แขวงจำปาสัก เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ นายสุวิจักร พิริยะธนบูรณ์ ประธานบริษัทเอกชนไทย ดิซิโกเอเนจี และท่านวัสดี ขุมเพชรวงศ์ประธานกลุ่มบริษัทเอกชนลาว ดอกจำปาคำกรุ๊ป ลงนามสัญญาพัฒนาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เมืองมูลป่าโมก เมืองสุขุมาน และเมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก บนพื้นที่ 7,251 เฮกตาร์ ระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี กำลังการผลิตอยู่ที่ 4,196 เมกะวัตต์ โดยคาดว่าจะลงพื้นที่สำรวจในช่วงเดือนตุลาคม 2565 นี้ เพื่อนำไปสู่การลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกัน ซึ่งในระยะแรกของโครงการจะดำเนินการทดลองผลิตไฟฟ้าจำนวน 140 เมกะวัตต์ เพื่อจำหน่ายให้กับรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว หรือ EDL เขตเศรษฐกิจพิเศษ แขวงจำปาสักและไทย อันหนึ่งครับ บริษัท ดิซิโกเอเนจีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2564 ด้วยทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ประกอบกิจการผลิต ตัวแทนนำเข้า จัดจำหน่ายติดตั้งเกี่ยวกับอุปกรณ์การผลิต และกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มีสำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยบริษัทได้ตัดสินใจเข้ามาลงทุนในสปป.ลาวตามคำเชิญชวนของกลุ่มบริษัทดอกจำปาคำกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทท้องถิ่นที่ประกอบธุรกิจหลากหลายในแขวงอัตตปือ และเป็นเจ้าของโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ดังกล่าว โดยบริษัทเอกชนไทยจะรับผิดชอบเกี่ยวกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์ ขณะที่บริษัทเอกชนลาว รับผิดชอบพื้นที่และการอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนในสปป.ลาว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี